เอาใหม่ครับ ทีมอับบาแมนนะครับ ไปติดตามได้นะครับ เขียนอย่างนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตาม 133 คนท่านแล้วนะครับ อันนี้คือค่าเหานะครับทุกคน คุณป้าไปไหนเนาะ นี่ไงครับ คุณป้า นำทีมด้วยคุณกวีธรรมเกสรนะครับ กวีธรรมเกสรนะครับ นำทีมด้วยคนนี้ครับ ขอขอบคุณมากๆ ครับ ที่มาทำความสะอาดผมให้เด็กๆ นะครับ ใครแคปรูปทันก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ส่งมาทางเฟซก็ได้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าครับ บ๊ายบาย แล้วนะครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ